อชิ อยู่ดีๆก็รู้สึกว่า ทำอะไรก็น่ารัก
เรียบร้อยแล้วครับ
หลานพี่ต้องชอบแน่เลยอ่ะ
พี่ดุดดาวกลับก่อนก็ได้นะครับวันเกิดหลานทั้งทีอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเก็บเองครับ
ขอบใจจ้ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้ะ
ที่สำคัญคืออชิใจดีกับทุกคนจริงๆ และยิ่งได้สังเกต ก็ยิ่งได้รู้ว่าอชิกำลังทำให้ทุกอย่างในบริษัทราบรื่น โดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเลยสักนิด พอเห็นว่าอชิต้องใช้เวลาทั้งวันดูแลคนทั้งออฟฟิศ อยู่ๆก็เกิดคำถามว่า แล้วใครจะคอยดูแลอชิล่ะ เป็นเราได้ไหมนะ ที่จะคอยดูแลอชิ ต่อให้เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ยังดี อชิจะไปดูคอนเสิร์ตกับเราไหมนะ ต้องชวนยังไงถึงจะดูเนียนๆเนี่ย เอานะ ลองดูหน่อยแล้วกัน 1 2
การันครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม
คือ ผมขอเบิกปากกาหน่อยได้ไหม
ครั้งนี้จะเอาสีอะไรอ่ะ
สีดำแล้วกันครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนการัน ผมมีเรื่องจะคุยด้วย อาทิตย์นี้เนี่ยคุณเบิกปากกาไป3แท่งแล้วนะ ประหยัดประหยัดหน่อยสิ นี่ทำหายใช่ไหม งั้นเอาที่ใส่ปากกาไป ใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่ไว้ในนี้เลยนะ จะได้ไม่หายอีก
ขอบคุณมากครับอชิ นับเป็นของขวัญวาเลนไทน์จากอชิได้ไหมเนี่ย